วันนี้จะพูดถึงปัญหาของคนส่วนใหญ่ที่ตัดโปรเกรสซีฟร้อยละ 80% แล้วใส่ไม่ได้คืออย่างนี้ส่วนใหญ่อะลูกค้ามาที่ร้านแว่นมีปัญหาสายตามองไกลไม่ชัดสายตามองใกล้ไม่ชัดร้านก็จะบอกว่าปัญหาของคุณเนี่ยต้องจบด้วยเลนส์โปรเกรสซีฟเลนส์โปรเกรสซีฟคือเลนส์ที่มองไกลได้มองใกล้ได้ทางร้านก็จะมีชาร์ตแผ่นหนึ่งมาให้ปึ้งตั้งปุ๊บแล้วบอกว่าเนี่ยจากสายตาปัญหาคุณนะถ้าคุณเลือกระดับนี้นะคุณจะมองได้ประมาณนี้ พออีกระดับหนึ่งคุณก็จะมองได้กว้างขึ้นแล้วก็กว้างขึ้นแล้วก็กว้างขึ้นแล้วก็ให้คุณดูถึงความแตกต่างของ ภาพที่คุณจะมองเห็น แต่ปัญหาที่สำคัญคือคุณไม่ได้ลอง โปรเกรสซีฟแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อแต่ละโครงสร้างถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้แตกต่างกันตามความพอใจของผู้ใส่เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการได้ลองใส่จริง ซึ่งทางร้านของเราจะมีตัวเลนส์ทดสอบของโปรเกรสซีฟแทบทุกรุ่นที่แนะนำให้กับลูกค้าได้ลองใส่โดยที่ลูกค้า จะได้ลองใส่ในสภาวะจริงในทุกๆรุ่นยกตัวอย่างเช่นลูกค้าบอกว่าผมมีความตั้งใจว่าอยากจะลองใส่รุ่นท็อปสุดดีที่สุดของบริษัท Essilor รุ่น X Series ว่ามุมมองภาพเป็นยังไงดียังไงตัวเนี้ยราคา 30,000 กว่าลูกค้าก็จะได้ลองใส่จริงว่าตามค่าสายตาจริงของลูกค้า ใส่แล้วเป็นยังไงมุมมองกว้างยังไงใส่แล้วดียังไงลูกค้าจะได้ลองใส่จริงหรือลูกค้าบอกว่าพี่ครับผมมีงบน้อยมีตัวโปรเกรสซีฟแบบไม่แพงมากไหมเรามีรุ่นตัวเริ่มต้นของบริษัท Essilor เหมือนกันรุ่น Everyday เป็นรุ่นตัวเริ่มต้นของเลนส์โปรเกรสซีฟลูกค้าก็ได้ลองตัวเนี้ยราคาไม่สูงมากตัวนี้แค่ 3,900 ถ้าปัญหาสายตาของลูกค้าไม่ได้ซับซ้อนเลย ตัว Everyday 3,900 ลูกค้าก็ happy แต่ทางกลับกันถ้าลูกค้ามีปัญหาสายตาที่ซับซ้อนเช่นผมสายตาสั้นมากๆผมมีสายตาเอียงผสมอยู่ด้วย อย่างในตัวพื้นฐานก็อาจจะไม่ตอบโจทย์ของลูกค้าเลยอาจจำเป็นจะต้องอัพมาเป็นรุ่นอย่างตัว Varilux Start ตัวนี้เราก็มีให้ลองตัว Varilux Start จะอยู่ประมาณ 9,000 นิดๆหรือถ้าลูกค้าลองใส่ Varilux Start แล้วรู้สึกว่าเอ้ยพี่มันไม่ดีอยากให้ดีกว่านี้มีมองดีกว่านี้กว้างกว่านี้ปรับตัวง่ายกว่านี้แล้วก็อาจจะแนะนำเป็นรุ่นตัว Comfort Max ตัว Comfort Max อยู่ประมาณ 15,000 นิดๆลูกค้าก็สามารถที่ลองใส่จริง จึงก็ขึ้นอยู่ปัญหาแต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้น ทางที่ดีที่สุด ในการใส่โปรเกรสซีฟคือการได้ลองใส่จริงในรุ่นที่ลูกค้าสนใจ ถึงจะดีที่สุดยังไงก็ถ้าลูกค้าสนใจในกลุ่มของโปรเกรสซีฟก็แวะมาลองที่ร้านเราได้นะครับสวัสดีครับ